มาอิงฟ้าชาล็อตวันนี้มาร่วมเป็นสักขีพยานเนาะในวันแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทย
ค่ะ
กับการที่เรามี
สมรสเท่าเทียม
สมรสเท่าเทียม
ความรู้สึกเราก่อนเลย
ก็ดีใจค่ะ อย่างที่บอกว่าจริงๆ ถ้าได้ติดตามพวกเราก็จะรู้ว่ามาหลายปีแล้วเนาะกับการร่วมขบวนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งการเดินขบวนเมื่อเช้านี้มันความรู้สึกมันแตกต่างจากทุกๆปีอยู่แล้ว เพราะอันนี้มันเหมือนเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าการจดทะเบียนสมรสกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันได้บังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้ว เราก็ดีใจกับคู่สมรสทุกๆคู่ไม่ใช่แค่กทมอย่างเดียวรวมถึงทั่วประเทศไทยที่แล้วก็ยินดีที่ประเทศไทยเราได้เป็นอันดับสามด้วยเนาะของเอเชียเราที่เอ่อรองรับในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยค่ะ
ชาล็อตละลูก
ชาลอตแล้ว
ดีใจค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคู่รักทุกคู่ที่ทำการจดทะเบียนสมรสในวันนี้ แล้วก็ในวันข้างหน้าด้วยค่ะ ก็อย่างที่ทราบว่าต่อสู้กันมา สิบ กว่าปีจนมีวันนี้ได้ ไม่ใช่แค่จดทะเบียนสมรสเพื่อให้ได้อยู่ด้วยกัน แต่หมายถึงการเท่าเทียมต่างๆ สิทธิเสรีในการเป็นคู่ครองสามีภรรยากันด้วยค่ะ
จริงๆคู่เราก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงเนาะมันยาวนานเหมือนกันให้กับคู่รัก แอล จี บี ที คิว เออวันนี้มันเหมือนแบบเออ
มีมีได้แล้ว
มันมาดีสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเหมือนเขารอกันมา ยี่สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
ชื่นใจแทนพวกเขานะคะ
ก็ชื่นใจสิ่งที่ชื่นใจไปมากกว่านั้นก็คือมันมันมีการเปลี่ยนแปลงในยุคของเรา เราทันยุคเราอะเนาะ
อืม
หมายถึงว่าในอนาคตคือถ้าเรามีลูกมีหลานเราสามารถที่จะพูดได้ว่าแบบกฎหมายมันเปลี่ยนแปลงในยุคทันของเราแล้วเรามีส่วนร่วมอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยมีภาพจารึกมีอิงฟ้าอาจจะมีชาล็อตมีหลายๆคนที่อยู่ในหนึ่งในเสียงที่เราเคยเรียกร้องสิทธิต่างๆเพื่อความเท่าเทียมแล้ววันนี้มันก็เห็นผลจริงๆก็ต้องยอมรับว่าดีใจมากๆโดยเฉพาะส่วนตัวหนูเองหนูก็อยู่ในกลุ่มของ
อืม
แอล จี บี ที พลัส เอ่อ แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยเราก็รู้สึกว่ามันก็ยิ่งแบบอิ่มฟูในใจวันนี้ตื่นตื่นเช้ามาแล้วก็แบบเลื่อนดูแบบดูฟีดดูอะไรเงี้ยเห็นหลายๆคู่เขาแบบว่าออกมาแสดงความรักกันโดยเฉพาะวันนี้ก็แฮปปี้ค่ะ
ที่
ภาพเมื่อเช้ามันเป็นยังไงบ้างคะที่แบบแห่ขบวนแห่ขบวนเหมือนขบวนขันหมากเมื่อเช้าเนี่ยหลายๆคนก็แต่งตัวจัดเต็มไว้แล้วก็เฮกันดังมากเลย
คน
เมื่อเช้าเนี้ยคือน่ารักมากแต่ว่าที่ที่รู้สึกแบบแอบซึ้งๆในใจก็คือคู่ของคู่หนึ่งเป็นแบบคุณคุณตาคุณยายที่เรารู้สึกว่าแล้วละซึ้งซึ้งคำที่เอ่อท่านเศรษฐาท่านพูดว่าช้าแต่ว่าแบบ
คุณตาคุณยาย
นะ
มาอืมเพราะเรารู้สึกว่าหลายๆคู่ก็คือเขารอมานานแล้วแต่ว่าก็ก็ยังทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แสดงว่าอินมากคนจะร้องไห้
อินอินหนูแบบหนูอินค่ะอิน
อืมชาลอตเราเป็นไงบ้างบรรยากาศเมื่อเช้าที่ได้เห็น
บรรยากาศเต็มไปด้วยอบอวลไปด้วยแบบความอบอุ่น แล้วก็ความรักจากที่ทุกคนมาในวันนี้ค่ะ เหมือนแสดงความยินดีด้วย แล้วก็มาประกาศอย่างเป็นทางการว่าสิ่งที่เราต่อสู้มาในวันนี้คือสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆหนูอยากไปรับดอกไม้มากเลยค่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าจะมีการโยนดอกไม้จากคู่รักด้วย นี่คือ <laughs> เฝ้ารอจะไปรับดอกไม้แสดงความยินดีค่ะ
ก็คืออยากไปวิ่งไปรับเลย
ไปเลยได้ไหมอ่ะเราเล่น
เออ
อย่างอิงฟ้าชาล็อตเนี้ยค่ะเรามีแบบคนรอบข้างเป็น แอล จี บี ที คิว พอกฎหมายผ่านคน feedback จากคนรอบข้างว่ายังไงบ้าง
อ่า
กับผู้จัดการเองเราอะไรอย่างเงี้ยมีแฟนไหมมีสันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ตั้งแต่ว่าดูวิมานหนามจบอะเนาะ
เออ
ยิ่งอิน
ก็ต้องจด
เออ
เออ
<laughs> มันต้องจดอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนตัวคนรอบข้างฟ้าเขาก็ช่างแต่งหน้าเอยทำผมสไตล์เราอยู่กับแวดล้อมที่เป็นกลุ่มของชาวสายรุ้งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็
ใช่
ต่อสู้มาด้วยกันยินดีด้วยกันค่ะณวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ดีใจกับพวกเขาด้วย มันมันไม่ได้มีใคร ใคร เหนือไปมากกว่าใครนะวันนี้มันแค่รู้สึกว่ามันเท่าเทียมกันเท่านั้นเองค่ะ
ตรงนี้พี่ฟ้าก็ได้โหเอาเลิกเอาชัย นะเขาได้โหนี่แหละเออ
โอ้โห
โ
โหอ่ะ
โอ้โห
หก็เป็นทุกอย่างค่ะ โหตอนแรกเขาจะให้โหข้างล่างแต่น่าจะไม่ทันก็เลยได้มาโหข้างบน
เอออ่ะ
ค่ะ
ให้สองคนแสดงความยินดีกับคู่รัก แอล จี บี ที คิว
หรือว่าอวยพร
ทั่วประเทศไทยหรือว่าอวยพรให้กับพวกเขา
ก็ขออวยพรนะคะให้ มีความสุขละกันค่ะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้ใช้ความสุขภายใต้กฎหมายรองรับความคุ้มครองความเท่าเทียมที่เรารอคอยกันมาเนิ่นนานแสนนานแล้วก็วันนี้เป็นวันของไม่ใช่แค่เราคนใดคนหนึ่งแต่ว่าเป็นเป็นวันของพวกเราทุกคนที่เรารู้สึกว่า มันเป็นวันธรรมดาที่แสนพิเศษที่เรารู้สึกเราเท่าเทียมกันในทุกๆคนในทุกๆด้านเรื่องของกฎหมายเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็หวังว่ากฎหมายผ่านแล้วเรื่องของทัศนคติเรื่องของมุมมองความคิดของคนก็จะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยพร้อมๆกันค่ะก็ขอให้คู่รักทุกๆคู่มีความสุขมากๆค่ะ
ชาลอต
ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ขออวยพรอวยพรให้ชีวิตคู่มีแต่ความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถจดทะเบียนสมรสอย่างเท่าเทียมได้แล้ว ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ
นะล่าสุดเข้ากองประกวดแล้วเรียบร้อยน้องๆรุ่นน้องของเรา เออเป็นไงบ้างหนักหนาสาหัสไหมปีนี้เพราะทุกอย่างดูวุ่นวายไปหมดเลยนะสำหรับองค์กรของเรา
<laughs> อย่าง
ค่ะก็ ก็นิดนึงค่ะเป็นเป็นเป็น
เป็นสีสัน
ทุกปีอยู่แล้ว
อืม
แล้วแต่ละปีจะมีเรื่องราวเป็นทุกปีจะต้อง
เป็นทุกปีหมายถึง
สีสันสีสัน
มี
เป็น
เนาะ
อันใดอันหนึ่งจะต้องมีอันใดอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สีเป็นสีสันของแกรนด์
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ ค่อยๆจัดสรรกันไปแต่ละเรื่องแต่ละราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องๆก็ดูมีความพร้อมดีดูใจสู้กันดีค่ะ
แววไหม
ยัง
ยังเลยเหรอ
ยัง
แต่บอสมีในใจแล้วนะ
ไม่จริง
โอ้ย
ขับปากกาบอสเหรอขับปาก
เสียงแตกเหรอ
อะไรนะคะ
เสียงแตกเหรอบอสกับอิงฟ้าก็คือเสียงต่างกันเลยเหรอ
เห็นต่างเหรอ
เออ
จริงๆหนูว่าเขานั่นแหละเป็นคนชอบหักปากกาตัวเอง
เอา หักปากกาตัวเองด้วย
อืมเขาว่าแหละชอบหักปากกาตัวเอง
เออ
แต่ต้องรอดูว่าสุดท้ายแกจะแพ้คนใจสู้ค่ะต้องรอดูต้องรอดูค่ะ
อ่า
แล้วชาลอตล่ะเป็นไงบ้างเห็นน้องๆปีนี้
ปีนี้
<laughs> ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าใครจะเป็นตัวเต็งในปีนี้ แต่ก็แอบดูหมายถึงว่าเวลาเราเล่น TikTok ก็จะเห็นน้องๆไลฟ์คือขยันในการทำแคมเปญซึ่งอันนี้เป็นข้อดีเพราะว่าบอสชอบคนขยันค่ะแล้วก็เป็นคนแบบชอบคนพยายาม
อ่า
บางคนก็คือ <laughs> อาจจะไม่ได้เริ่มต้นมาดีมาก แต่ถ้าเหมือนถ้าเราพยายามให้ให้เข้าสายตาเขาเนี่ยมันก็อย่างที่เขาบอกว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครอันนี้ก็ยังคงเชื่ออยู่ค่ะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องๆดีกว่า เพราะว่าปีนี้น่าจะประมาณเดือนครึ่งเลยมั้งคะที่เก็บตัวก็นานมากนานที่สุดแล้วก็สู้ๆนะคะ
อืม
เห็นเห็นเห็นบอสบอกว่าต้องการ
<laughs>
สี่ บี เห็นน้องๆที่แบบครบ สี่ บี หรือยังคะกับปีนี้
จริงๆอาจจะเคยมีคนที่ครบ สี่ บี แต่ไม่เข้าก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้กับแกรนด์
อ่า
นะก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆ
ในฐานะผู้จัดการกองส่งงานหนักไหมครับในปีนี้
ส่งงาน
ส่งงานหนัก
หนักแค่ไหนคะ
ก็ยอมรับว่าปีนี้อาจจะหนักกว่าปีก่อนๆนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่าอาจจะมีน้องๆแบบหลงหลง จะใช้คำว่าหลงทางก็ไม่ใช่หลงประเด็นกันเยอะ แล้วก็หาตัวเองไม่ค่อยเจอ
อืม
ชักเริ่มแบบไปกัน
ไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะต้องแบบค่อยๆ
ตบกลับมา
กดตบกันตบกันเข้ามาในระหว่างที่เก็บตัวก็คงอาจจะต้องช่วยกันแนะนำกันอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่าน้องๆมีศักยภาพเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
แค่เหมือนเขายังไม่มั่นใจ
อืม
แล้วก็เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเป็นตัวเองแบบไหนถึงจะต้องถูกใจหรือจะต้องมีแฟนคลับ
อืม
หรือจะต้องแบบมีคนมา support อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ต้องรอดู
ถามแทนน้องๆเสียงจากคุณผู้จัดการกองประกวดกับเสียงบอส หักล้างกันได้ไหมคะ
ปีนี้เหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
พี่อิงฟ้าสามารถกล่อมบอสได้หรือเปล่า
โอ้คง
ยาก
คง
ยาก
คงยาก แต่ว่าจริงๆอ่ะ sense ในการเลือกคนที่จะมง
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากอยู่แล้วสุดท้ายอะค่ะใช่
อืมอืม เพราะเรื่องประเด็นคนมงพี่ฟางกับ พี่ณวัฒน์คุยกันไหม
คุยค่ะคุยคุยก็จะมีการ
อืมอืม
top five ก็จะเริ่ม นั่ง list กันว่า
อ่า
จะใครดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดังนั้นก็น่าจะคอยตามกันได้ไม่ยาก
ใช่
รอชม
แต่ว่าส่วนมากเวลาที่คุยก็จะไม่ได้มีแค่สองคนแหละ ก็จะมีแบบ กรรมการ มีสปอนเซอร์ มีลูกค้า ขอเสนอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีก็จะมีค่ะ
แต่ถูกดราม่าผู้จัดการก็เอาอยู่หมด
ทุกดราม่า
ค่ะ
ไหว
<laughs>
ไหวเนาะ
ก็ไหวอยู่ค่ะไหวอยู่
เออ ชาลอตสู้
เออ
คะ
ไหมคะปีนี้
รู้ยังว่าทำไมถึงไม่กลับมาประกวด
เพราะ <laughs> อ๋อเหรอ ปีนี้มันยากเหรอลูก
ยากหนูว่ายากทุกปียากขึ้นทุกปีเพราะว่าเหมือนมาตรฐานก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ทำไว้ซะดีใช่
เออเออ
เออ
<laughs> แล้วเราก็ต้องเหมือนที่บอกว่าส่งกำลังใจให้น้องๆแล้วก็เหมือนก็ยังคงดีที่มีพี่ฟ้าคอยคอยเตือนคอยบอกน้องๆเหมือนคอยตบให้แบบโอเคทุกคนต้องเข้าที่ของตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยก็โชคดีที่ที่มีพี่ฟ้าเข้ามาช่วยในตรงนี้ด้วยค่ะจะได้เหมือนอาจจะได้นางงามที่อาจจะฉีกไปเลยก็ได้ในหลายๆปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอดู
แส แสดงว่าพูดออกมาแล้วว่าไม่กลับไม่ comeback แล้ว ใช่ไหม
ไม่ come
ไม่พูด
ไม่ comeback ไม่
เออ
comeback แล้วเปลี่ยนประเด็นเปลี่ยนประเด็นทุกคนเปลี่ยนประเด็นค่ะเปลี่ยนประเด็น
พี่ฟ้าก็ทำประเด็นนี้ดีกว่านะผู้จัดการจัดการกัน
ฮะ
จัดการของดราม่าล่าสุด
เออ
มิสแกน
ค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
สระบุรีกับ
โอ้
สมุทร
เออไฟลุกอยู่เหมือนกัน
ยังไงกันบ้างพี่ฟ้าได้ตามเรื่องไหมคะ
ตาม
ใช่
ค่ะ
เออ
ตามเงียบๆห่างๆค่ะก็ดูว่าวิแววจะเป็นยังไงเนาะในเราในฐานะผู้จัดการกองก็ดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าประกวดคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่ทราบจริงๆก็ยังไม่ได้ไปถึงเรื่องของ
เออ
เอ อาร์ หรือว่าทางตัวฟ้าเองหรือทางบอสเองน่าจะเป็นการจัดการระหว่างตัวน้องๆกันเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทางทาง พี ดี ใช่ไหมคะที่ดูทางไลฟ์สดอะไรเงี้ยค่ะแต่รู้สึกเหมือนตอนนี้จะจบลงไปได้ด้วยดีแล้วตอนแรกคิดว่าถ้าสมมติว่าอาจจะยังไม่จบอาจจะต้องมีการ
เรียกถูก
จะจะเรียกคุยเพราะว่ายังไงก็ยังถือว่าน้องเขาเป็นผู้เข้าประกวดอยู่ใช่ค่ะสุดท้ายคือต้อง move on ให้ได้แล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองแล้วก็ต้องเอ่อแก้ไขในสิ่งที่จะต้องที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าถ้าถ้ามันบานปลายกว่านี้พี่ฟ้าก็ต้องเรียกคุย
ถ้ามันไปก็ต้องก็ต้องคุยค่ะใช่เพราะว่าจริงๆมันสามารถที่จะคุยหลังบ้านได้ใช่ค่ะ
แสดงว่าทุกเรื่องอยู่ในสายตาพวกเราตลอด
ใช่เพราะถ้าหนูสมมติว่ามีการคุยคืออาจจะไม่ได้แบบคือคุยหลังบ้าน
เออไม่ไม่ official
ใช่ค่ะ ไม่
เออ
นี่แค่เริ่มต้น
นี่แค่เริ่มต้นนะ
เริ่มต้นนะ เริ่มต้นก็ปาดเหงื่อแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาอยู่เนาะพี่ฟ้าเอาอยู่
เพิ่งพูดเพิ่งพูด
ตึงปู
ค่ะ
โอเคไหมเดี๋ยวเอา
อ่าโอเคเดี๋ยว โอเค
ผู้บริหาร
ขอบคุณ
อ๋อ
อ่ะ
มันจะได้ให้
ก่อนนะเมื่อกี้ตกไฟเมื่อกี้ตกไฟ
ให้มัน
หนึ่งสองฟ้าเอียงหน้านิดหนึ่งสองมันเบี้ยว
อ่ะกล้อง
เออ
ฟ้าก็งานก็งานค่ะ
งานกล้องงานเขารออยู่ลูก
เป็นแอปจูบสอง
อันนี้กล้องงาน
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
จูบสอง
วิภากล้องงานลูก
ก็งานก็งานก็งาน
มามามาอีกนิดนึงก็ได้มันจะได้ไม่ติดไหม